โปรแกรมวันนี้ที่พี่โยแล้วก็พี่แยมตัดสินใจจะเอามานำเสนอเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของหลักสูตรเยอะแยะมากมายใน Business School หรือว่าในคณะ Business นะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับคนที่จบปริญญาตรีแล้วนะคะ อาจจะจบโทมาแล้วใบหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ ใครก็ตามแต่ที่จบปริญญาตรีแล้วสามารถฟังคลิปนี้ฟังไลฟ์นี้แล้วเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้แน่นอนนะคะ มันก็คือตัวที่เป็น postgraduate program นั่นเอง แต่ว่าจะเป็น postgraduate program ที่เน้นการไม่ทำวิจัยนะคะการไม่ทำ
อืม
thesis research ใดๆทั้งสิ้น เราจะเรียนเน้น lecture ทำ workshop แล้วก็ลงปฏิบัติจริงนะคะ ข้อดีมีทั้งหมด 5 อัน 1. เราใช้เวลาประมาณ 8-12 เดือนนะคะ นำไปใช้ได้จริง ไม่ทำ thesis ไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ 2. คณะรับนักศึกษาที่จบป.ตรีสาขาไหนมาก็ได้ค่ะพี่แยม จบไม่ว่าจะเป็น Art and Design ครุ พละ นิติ
กฎหมายอะอะไรเออ
ใช่
อะไรก็ได้เลยพี่โย
ใครก็ตามแต่ที่แบบตอนเรียนป.ตรีอาจจะเลือกตามเพื่อน หรืออาจจะเลือกเพราะว่าที่บ้านบังคับให้เลือก ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าอยากเรียน business อยากเป็นผู้บริหาร อยากเข้ามาอยู่ในวงการธุรกิจมาเลยค่ะ ยินดีเปิดแขนอ้ารับเต็มที่นะคะ 3. ไม่เอาประสบการณ์การทำงานค่ะ หลาย ๆ ที่อาจจะบอกว่า อุ๊ย คุณต้องไปทำงานมาก่อนปีนึง 2 ปี 3 ปี คือจังหวะแบบนี้มันอาจจะไม่ได้หางานง่าย ๆ เนาะ แล้วก็เราก็เพิ่งเรียนจบ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะมาเรียนต่อก็จะเป็น option ที่ดีอันหนึ่ง ส่วนในเรื่องของรอบเปิดเทอมก็สะดวกมาก เพราะว่าจะมี 2 รอบคือมีนาแล้วก็ตุลาในแต่ละปีนะคะ น้องๆ คนไหนที่ตามข่าวนิวซีแลนด์ตอนนี้ก็จะทราบว่านิวซีแลนด์ยังไม่เปิดประเทศ แต่ว่าข้อดีของโปรแกรมนี้ก็คือเราเปิดสอนออนไลน์ครบทุกวิชาค่ะ คือน้องๆ สามารถที่จะเรียนล่วงหน้าไปเลย แล้วพอประเทศปุ๊บเราก็เปิด แล้วเราก็สามารถที่จะขอวีซ่าไปได้เลยนะคะอ่ะคราวนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นสาขาใช่ไหมคะ
ทั้งหมด ใช่ ทั้งหมดเนี่ยพี่โยจะมีทั้งหมด 6 สาขานะคะ
ค่ะ
6 สาขาเนี่ยจะอยู่ในกล่องสีน้ำเงินนะคะ มีตั้งแต่ Applied Finance Business Management Global Business Marketing Supply Chain Management และ Professional Accounting ทั้ง 6 สาขานี้ประกอบไปด้วย 2 วุฒิทั้ง 6 สาขามีทั้ง 2 วุฒินะคะพี่แยม ก็คือมี Master แล้วก็มี Postgraduate Diploma หรือว่าเราจะเรียกสั้นๆว่า PG Dip
อืมได้ทั้งหมดหกสาขาเนี่ยสามารถได้ทั้ง
นะคะ ใช่
แล้วก็ PG
ใช่ คราวนี้เราจะมาดูซิว่ามันไม่เหมือนกันยังไง อะไรคือ PG Dip อะไรคือ Master Master เนี่ยน้องๆอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าเราก็ได้ยินกันมาตลอดอยู่แล้ว Master Degree ก็คือปริญญาโทนั่นเอง แต่ว่า PG Dip เนี่ยถ้า เปรียบเทียบภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่าอนุปริญญาโทก็ได้ค่ะนะคะแต่ว่าฟังแล้วมันอาจจะแปลกๆ <laughs> เรียก PG Dip ละกันนะคะก็เก๋ๆนะคะ
ได้ค่ะ
คราวนี้ตัวที่เป็น Master เนี่ยค่ะเราจะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 12 เดือนก็คือ 1 ปีนะคะ
อืม
เรารับน้องๆจากสาขาไหนก็ได้ไม่เอาประสบการณ์ทำงานแต่ว่าจุดที่เป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆส่วนใหญ่เวลาสมัครเข้ามาสมัครกับพี่แยมเข้ามาปุ๊บแล้วมักจะ ไม่ได้ใบตอบรับหรือไม่ได้รับพิจารณาในการเข้าก็คือตัวเกรดเฉลี่ยจากป.ตรีนั่นเอง
อ๋อ
เพราะว่า Master ต้องการเกรดเฉลี่ยจากป.ตรีที่
3.5
3.5 ใช่ถูกต้องก็คือค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะคราวนี้ถามว่าพอฟังถึงตรงนี้แล้วแบบ ไปแบบ bye bye เลยไหมออกจากไลฟ์อย่าพึ่งนะคะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปไหน
ใช่อย่าพึ่งไปไหนเพราะว่าเรามีวิธีแก้ไขค่ะคือถ้าเราได้เกรดเฉลี่ยจากป.ตรี เห็นไหมคะอันนี้สไลด์เปลี่ยนเป็นสีเขียวถ้าเป็น PG Dip เนี่ย พี่โยจะพยายามใช้สีเขียวตลอดเพื่อที่จะเข้าใจชัดเจนขึ้นเนาะ ถ้าเป็น PG Dip เนี่ยน้องๆใช้เวลาเรียนแค่8เดือนนะคะ แล้วก็ใช้เกรดเฉลี่ยจากปริญญาตรีแค่ 2.0 เท่านั้น
อืม
นะคะ 2.0 เท่านั้นแล้วก็เลือกสาขาได้ครบทั้งหมด 6 สาขา
มีโอกาสขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้